สวัสดีทุกคนนะครับ ศักดาจาก Shineable.co นะครับ ก็วันนี้เรากลับมาในเรื่องของการรีวิวรองเท้าหนังนะฮะ เหมือนเดิมทีนี้วันนี้มันเป็นแบบวันที่ผมเอารองเท้าที่ผมแบบแพงที่สุดในตู้ออกมา มันมีความแบบตื่นเต้นนิดนึงนะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ย เป็นสาย dress shoe น่าจะรู้จักกับแบรนด์ที่ชื่อว่า Berluti นะ Berluti เนี่ยเป็นแบรนด์รองเท้าที่ มีอยู่ที่เซ็นทรัลเอมบ s ซีแล้วก็ราคาก็โหดร้ายทารุณมากๆเลย แล้วก็จัดเป็นรองเท้าที่ราคาสูงที่สุดในประเทศไทยณเวลานี้นะ แต่ผมอาจจะไม่ได้ไปเทียบกับ คนแบรนด์อื่นๆ อย่างเช่นโยเฮฟุคุดะหรืออะไรที่เป็น made to order มานะ แต่ Berluti เนี่ยน่าจะเป็น ready to wear ที่ราคาสูงที่สุดแล้วในเวลานี้นั่นเองโอเค เดี๋ยวเราเนี่ยจะไปทำความรู้จักกับ Berluti และเราจะไปดูว่าเอ้ยในไทยตอนนี้เป็นยังไง แล้วก็เราไป รีวิวในรายละเอียดแบบขั้นสูงกันเลยนะ โอเค ไปกันเลยนะฮะ ตอนนี้Berluti เนี่ย คือจริงๆ Berluti เนี่ยเขาเป็นชายชาวอิตาลีนะ แล้วก็เขาชื่อว่าซินยอร์อเลฮันโดรเบลูติคือผมไม่รู้จะออกเสียงยังไงนะ แต่ว่าเขาเป็นคนอิตาลีอ่ะ แล้วก็สมัยก่อนเขาเป็นช่างไม้ คือต้นกำเนิดเขาเนี่ยไม่ได้ทำรองเท้าแต่เขาทำไม้ แล้วพอทำไม้เนี่ยเขาก็เหมือนกับได้ค่อยๆทำตัว เหมือนเป็น last ของรองเท้าอ่ะ คือมันมีช่วงชีวิตหนึ่งของเขาที่เขาเนี่ยได้ย้ายมาจากอิตาลีเนี่ยไปอยู่ที่ประเทศฝรั่งเศสอยู่ในปารีสนะ ก็ตอนนั้นก็จะประมาณ 1882นั่นแหละ แล้วก็เขาก็เลยแบบได้ไปเรียนวิธีการทำรองเท้าอ่ะ พอไปเรียนเสร็จความสามารถในการทำ last ไม้ของเขาเนี่ยก็เลยกลายเป็นประโยชน์ในการทำ last ของรองเท้า Berluti เขาก็เลยไปเปิดแบรนด์ Berluti ที่เป็นแบบปารีสอ่ะ มันจะเขียนว่า Berluti ปารีสในปี 1895 แล้วก็ตอนแรกสุดเลยเขาไปทำแบรนด์ขึ้นมาเนี่ยเขาไปทำตัวรองเท้าที่เป็นสไตล์ whole cut Oxford คือ whole cut Oxford เนี่ย มันเป็น whole cut Oxford ที่เป็นสไตล์แบบของBerluti คือมันจะเป็นรองเท้าออกฟอร์ดที่หุ่นเซ็กซี่แบบสไตล์อิตาลีนะ ซึ่งอันนี้คู่นี้ไม่ใช่นะ คู่จริงเนี่ยแพงมากราคาเกือบแสน ตอนนี้แสนแล้วมั้ง แล้วก็ ตัว Berluti Alejandro เนี่ยจะเป็นตัว whole cut ที่มีรูร้อยเชือกแค่ 3 รูเท่านั้น 3 รูจบ มันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของตัวแบรนด์เขาที่เขาจะตั้งใจออกให้มันแบบ มีรูที่แบบว่า แค่ 3 รูร้อยเชือกอะแล้วก็พันแค่นั้นไปแล้วก็จบกัน ทีนี้ความ iconic ของไอตัว whole cut Oxford เนี่ยก็คือมัน iconic มากๆเลยจนสุดท้ายเนี่ยก็คือเขาเนี่ย ไปเหมือนแบบทำจนมันกลายเป็นรองเท้าที่ทุกคนเนี่ยเขาก็ไปเลียนแบบมาเป็น whole cut Oxford เลยอะทีนี้ถ้าเกิดว่าเราเนี่ย เห็นว่าตัว Berluti เนี่ยมันมีลักษณะอย่างไรนะ ผมอยากจะให้ทุกคนเนี่ยจินตนาการว่า Berluti เป็นชาวอิตาเลียน อิตาลีนะ แต่ว่าไปเปิดแบรนด์ที่ฝรั่งเศส แต่ตัวเขาเองเนี่ย represent สไตล์ของรองเท้าที่เป็นอิตาลีออกมามากๆเลย คือเราจะสังเกตฝรั่งเศสนะ ตัวรองเท้าฝรั่งเศสเราจะนึกถึงอะไรบ้าง JM Weston Paraboot อะไรที่มันดูแบบว่าทนไม้ทนมือทนฝนอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าอิตาลีเนี่ยรองเท้ามันจะแบบพื้นบางเซ็กซี่ จัดจ้าน แล้วก็สีสันสดใสอะไรขนาดนั้นนะซึ่ง ตัวรองเท้าคู่เนี้ย มันเป็นรองเท้าแบรนด์แบบรองเท้าแบรนด์จากฝรั่งเศสอะแต่ว่ามันมีความเป็นอิตาลีมากๆเลย ดังนั้นเนี่ยผมอะรู้สึกนะ คือผมรู้สึกแต่ว่ามันอาจจะขัดกับความเป็นจริง คือผมรู้สึกว่าตัวเขาเองเนี่ยเหมือนเป็นแบรนด์อิตาลีอะไม่ได้เป็นแบรนด์แบบฝรั่งเศส แล้วก็ผมเคยไปเข้าร่วมเวิร์กช็อปที่เขาอะมาจัดนะ เราก็จะเห็นเลยว่าเขาเนี่ยคือให้ความสำคัญกับ last ของรองเท้ามากที่เป็น chisel toe คือตัวนี้มันไม่ได้เป็น chisel toe ผมอยากจะมี chisel toe whole cut Berluti Alejandro ไหมทุกคนดูมากคือมันจะเป็นแบบหัวนี่เหลี่ยม แล้วก็ทรงด้านข้างนี่แบบว่าเหลี่ยมตัดสันคมเซ็กซี่เรียวยาว ดูแล้วแบบรู้สึกได้ว่าแบบโห อะไรมันจะขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยคือมันมีความเป็นอิตาลีมากๆเลย แล้วก็ความพิเศษของเขาเนี่ยก็คือมันเป็นสีที่แบบเป็นสี patina เฉพาะของเขาคือไม่รู้เขาลงสียังไงลงจนมันเหมือนกลายแบบเคลือบแลกเกอร์แต่จริงๆเขาไม่ได้เคลือบแลกเกอร์นะฮะทีนี้ ผมเนี่ยเคยรีวิวตัว Berluti ที่เป็นรุ่นนี้ลงไปในเว็บไซต์แล้ว แต่ผมรู้สึกว่าในเว็บไซต์เองอาจจะไม่ได้ represent ความชัดเจนของตัวรองเท้าได้ดีเหมือนเวลาผมมาทำเป็นคลิป ผมก็เลยมาทำเป็นคลิปให้ทุกคนดูนะครับ เริ่มต้นเลยนะ ผมอยากจะให้ทุกคนดูก่อน คือตอนนี้ ถ้าเกิดใครสนใจ Berluti นะ เดินไปซื้อเนี่ยต้องไป Central Embassy แล้วก็ราคาเกือบแสนนะฮะ แต่ว่าเราคงจะต้องไปดูก่อนว่าแบบไหนมันเข้ากับเรานะ มันจะมี 2 รุ่น 2 รุ่นเท่านั้นที่เป็น iconic มาก ๆ คือจะเป็น Berluti ที่เป็น Penny Loafer ที่แบบมีความเป็น chisel toe นะฮะ แล้วก็แบบเป็น penny loafer ที่ดูอิตาลีมาก ๆ เลย กับBerluti ที่เป็น whole cut Oxford ตัวนี้คือที่สุดแล้วคือเป็นสุดทาง whole cut Oxford ละกัน ถ้าทุกคนแบบว่าเป็นสายสุดทาง whole cut เนี่ย ก็ลองไปใส่ Berluti กันได้นะครับ ที่ช็อปของเขานะครับ ราคาแรงเหมือนกัน แต่ตอนนี้ Berluti เองเนี่ยกลับไม่ได้เป็นแบรนด์ต้นกำเนิดแล้วมันมีเครือศิลปแบบเหมือนสินค้าที่เป็นสินค้าแบรนด์เนมเนี่ยมาซื้อไป ก็คิดว่ามันอาจจะไม่ได้แบบ มีเขาเรียกว่าแบบความเป็นสไตล์แบบ shoemaker ขนาดนั้นแล้วนะ คือมันกลายเป็นเครือของสินค้าแฟชั่นนะ คือผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้แฟชั่นของเจ้าไหนคือซื้อไป แต่พอเขาซื้อไปปุ๊บเนี่ย ผมก็เห็นเลยว่าเขาแบบทำกระเป๋าทำเครื่องหนังทำ ที่มันเป็นแบบ สิ่งของหลาย ๆ อันที่มันเป็นแบบ menswear เกี่ยวข้องขึ้นมารวม ๆ กันอะไรเงี้ย แต่ว่ามันก็จะสูญเสียลักษณะบางอย่างของความเป็น classic shoemaker ไปนั่นเองนะก็คิดว่าเพื่อนๆอาจจะต้องแบบ ไปลองดูแล้วกัน แต่ว่าส่วนตัวคิดว่าถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากสุด สาย whole cut ไปเลย Berluti Alejandro นะครับ ตัวนั้นเนี่ยคือสุดมากๆ ทีนี้เรามาดูรองเท้าคู่นี้นะ คือคู่นี้เป็น Berluti ที่ไม่ได้เป็น permanent collection แต่ว่าเป็น collection ที่เขาเนี่ยไปเหมือนแบบไปทำมาเป็นชั่วคราว แล้วก็มาขายที่อเมริกาอยู่ชั่วคราว ซึ่งลักษณะของเขาเนี่ยจะเป็นพื้นยางนะครับ พื้นยางแล้วก็มันจะเป็นแบบมีความ มีเขาเรียกว่าแบบกึ่งกึ่งเป็น casual เป็นแบบเป็นอะไรที่มันไม่ได้แบบคลาสสิกขนาดนั้นนะครับ ถ้าเกิดเราดูเนี่ยลักษณะ last ของ Berluti นะครับ อันเนี้ยคู่นี้มันดูกลมแต่จริงๆคือ Berluti เนี่ยเขาจะออกแบบได้เรียวยาวมากๆ แล้วก็ที่สำคัญหน้าเท้าแคบมากๆ คู่นี้ถ้าวัดสุดด้านในอะประมาณสักแบบ 29 เซนติเมตร แต่ว่าเท้าผม 26 ใส่แล้วพอดี เพราะว่าด้านในตรงนี้มันแบบ มันแคบมากๆ แล้วก็เขาใส่พื้นด้านในเป็น memory foam เอาไว้ เลยทำให้เหมือนกับเวลาเขาเนี่ยพยายามที่จะทำไซส์เนี่ยไซส์มันก็เลยแบบว่าหดลงเล็กน้อย คือมันเลยไม่ได้ fit to true size อ่ะมันเป็นแบบไซส์ที่แบบเป็น under มานิดนึงนะครับ last ของเขาเนี่ยดูด้านหลังก็สวยงามดีนะฮะ จะมีลักษณะเป็นกึ่งๆ เป็น heel cup แบบถ้วย แต่ว่าไม่ขนาดนั้นนะครับ มันเป็น heel cup ที่มีความแบบตรงนิดนึงสองข้างก็ไม่ได้แบบมีความแบบ asymmetric ขนาดนั้น แต่ว่าด้านข้างเนี่ยคือสวยเลยคือเรียวยาว แล้วก็มีความเป็นเอกลักษณ์มาก ๆ เลยก็คือแบบมันต้องเรียวยาว แบบปลายเท้าแบบยาวๆ ปลายเท้าแคบๆ ทรงดูรีๆ ด้วยแบบลักษณะของอิตาลีเนี่ย คนอิตาลีเขาจะแบบเป็นคนที่ข้อเท้าใหญ่นะเท้าแคบ เขาก็จะแบบออกแบบให้มันดูแบบมีความรีแล้วก็เรียวยาวมากๆนะครับ ตัวหนังเนี่ยผมรู้สึกว่าเขาใช้เป็นหนัง คือจริงๆเขาใช้เป็นหนังคลัสหรือว่าหนังฟอกที่แบบว่าไม่มีสีแหละ ที่ผมบอกแล้วเขาก็มาทำ patina ทีหลังนะครับ แต่ว่าหนังคลัสที่ใช้เนี่ยคือรู้สึกว่าคุณภาพมันดีประมาณนึงเลยนะ เป็นหนังคลัสที่น่าจะเป็นประเภท Nappa leather คือมีการไปเจียผิวด้านหน้าเพื่อปรับรายละเอียดรูขุมขนให้มันแบบเข้ากันนะครับ แล้วก็ ตัวรายละเอียดคุณภาพหนังเนี่ยผมรู้สึกว่าคุณภาพหนังเนี่ยโอเคดีนะครับ แต่ว่าถ้าดูกับราคาโอเค ถ้าคุณภาพหนังเนี่ยเท่ากับ Crockett and Jones แต่ว่าคุณภาพขนาดเนี้ยในราคาเกือบแสนน่ะผมก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ขนาดนั้น ทีนี้จุดเด่นของ Berluti จริงๆ มันคือการทำสีแบบ patina นะครับ ก็คือเนี่ยเขาทำสีเป็น patina มาแบบโอ้โห คือไล่เนี่ยเห็นไหม patina ของเขาเนี่ยไม่ได้ patina ด้วยครีมหรือว่าไม่ได้ patina ด้วยแว็กซ์แต่ว่าเขาใช้สีเนี่ยค่อยๆไล่ไปไล่จากตรงมาขอบตรงนี้มันเลยเข้มมาก แล้วก็เนี่ยตรงส่วนหน้ากากเพนนีเขาเห็นไหมเขาก็จะไล่ขอบเป็นดำๆหน้ากากของเขาเนี่ยเป็นหน้ากากเฉพาะจาก Berluti เลยนะ ซึ่งมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ คือคล้ายๆเป็นตัว U แบบนี้เป็นแอ่ง แล้วก็ตรงเนี้ยส่วนของลิ้นของเขาเนี่ย จะค่อนข้างสูงอ่ะเป็นแบบเป็น instep ที่ค่อนข้าง high คือ tongue ตรงนี้มันจะปิดมาก ดังนั้นเนี่ย penny loafer คู่นี้ถ้ายิ่งมันปิดเนื้อเท้าเยอะมันก็จะยิ่งสุภาพ เพียงแต่ว่าสีของมันเนี่ยเป็นสีอ่อนๆแล้วเป็น patina ไงมันเลยจะสุภาพก็สุภาพไม่สุด แต่ว่ามันจัดจ้านในสไตล์ของแบบ Berluti ดังนั้นเนี่ยถ้าเราจะพิจารณานะเราจะเห็นว่าโหรองเท้าคู่นี้เนี่ยคือมันสีมันเด็ดมากจริงๆแล้วก็อันนี้มันเป็นสีเหลืองเลยนะน้ำตาลแบบติดเหลืองเลยนะแต่ตรงปลายจะเป็นน้ำตาลแบบเป็น middle brown แล้วก็ไล่ไป dark brown นะครับตรงเนี้ย ไอ้ตรงขอบเนี้ยผมอยากจะบอกว่าเขาใช้เทคนิคเนี่ยพิเศษนะคือเขาเนี่ยทำหนังชิ้นหนึ่งมาเป็นหนังหนึ่งแผ่นเรียกว่า apron คือเป็นส่วนของผ้ากันเปื้อน แล้วเขาก็ทำการเก็บขอบตรงเนี้ย เหมือนเป็น top line อ่ะเก็บขอบตรงเนี้ยด้วยสีน้ำตาลเข้ม พอเก็บขอบตรงนี้ด้วยสีน้ำตาลเข้มนะครับ มันก็จะเป็นขอบคนละชิ้นเป็นชั้นหนาๆ แล้วก็มาเย็บเข้าไปกับตัวนี้ที่เป็นชิ้นด้านล่างอีกทีหนึ่งนะ แล้วมันก็จะไล่ไป เราก็จะเห็นว่าเนี่ยเขาทำตรงนี้เป็นตะขอเห็นไหมวึบเป็น detail แบบนี้ เส้นนี้ฟึบฟึบนะ แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เป็นตะนี้เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ฝั่งด้านเนี้ยไม่มีนะครับ คือเป็น detail ของเขาแหละ แล้วก็เขาก็มีการแบบทำสีไล่ไป แต่เราจะเห็นว่าบางทีสีเนี่ยพอสักพักหนึ่งจะเริ่มไม่เท่ากันเห็นไหมเป็นเพราะว่าสีที่เขา ทำ patina เนี่ยมันก็สามารถที่จะหลุดหายไปได้ตามกาลเวลานะครับไอ้ตรงด้านหน้าเนี่ยคือเรียวยาวจกคมมากเห็นไหมคือมันจะมาเริ่มตัดตรงนี้แล้ว ตัดลงมาตรงนี้เลย คือมันแบบมันจิกมากๆในลักษณะของการที่เขาดีไซน์ last เนี่ยอิตาลีอิตาลีมาก คือผมรู้สึกว่ามันอิตาลีแบรนด์ คือไม่ได้รู้สึกว่า มันเป็น ลักษณะของแบบ แบรนด์ฝรั่งเศสขนาดนั้นนะครับ ส่วน top line เนี่ยเขาก็ใช้ทำการพับแบบนี้นะฮะ ทีนี้ขออนุญาตแกะให้ดูทำการพับหนังเข้าไป ฟึบหนึ่งชั้นนะครับ แล้วก็เนี่ยผมอยากจะบอกว่าคือเขามาซ่อน detail ได้เกรียนมาก <laughs> ตรงเนี้ย เย็บเป็นลายตะขอเห็นปะ ตรงเนี้ย เป็นตะขอแบบเนี้ย แต่ว่าด้านนอกคุณไม่มี ด้านนอกเราเห็นแค่ตรงเนี้ยคือเป็น detail ที่แบบว่า สุดเกรียนอะ <laughs> คือซ่อนไว้ข้างในอะไรเงี้ย แต่ว่าแบบมันสวยนะ แล้วก็ไอ้เขาเย็บแค่ตรงขอบ แล้วเขาก็จะปล่อยตรงนี้อิสระครับ แล้วก็ด้านในเนี่ย ก็คือแอบมีการเย็บแบบนี้อีก นี่ เนี่ยเห็นไหมเขาซ่อนการเย็บแบบเป็นแบบนี้เอาไว้ด้านใน เป็นด้านในปึ๊บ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 เป็น detail เห็นไหม ดังนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่าไอ้ตัวความ Berluti เนี่ยมันไม่ได้แบบมีความแบบ จะเป็นลักษณะที่ สุดในแง่ขนาดนั้น คือมันแบบมันแอบสอดแทรก detail แอบสอดแทรกรายละเอียดอะไรบางอย่างที่แบบเราก็คิดไม่ถึงเหมือนกันนะครับเนี่ยแล้วด้ายของเขาเนี่ยเขาใช้วิธีการใช้ด้ายที่มันเป็นแบบสีเดียวกันกับหนังเห็นไหม มันจะกลืนเหมือนเป็นการตัดเส้นฟืบเนี่ยแต่ว่ามันมีการแบบซ่อนเนี่ยพับแล้วก็ตรงเนี้ยได้เป็นการเดินด้ายคู่อันนี้ด้ายเป็นเส้นเดียวนะฮะตรงส่วนก้นเนี่ยมีการแบบว่าเย็บเข้าหากันแล้วตูดมันก็จะแบบเชิดๆแบบนี้มันเป็น detail นะคือปกติเราไม่มีแบรนด์ไหนที่เขาทำให้ตูดมันเป็นแบบเนี้ยเขาจะทำเป็นกลมไปเลยแต่วันนี้มันแอบแบบใส่ตูดแบบผมว่าตูดงอนนะเหมือนตูดเป็ดอะไรอย่างเงี้ย <laughs> คือเป็น detail นะครับทีนี้เนี่ยลักษณะภายนอกของเขาเนี่ยก็คือว่า เขาเนี่ยใช้สีลงไปแล้วเราจะสังเกตได้ว่าเขาไม่ได้ใช้แต่สีเหลืองนะเขาแอบฟาดเขียวๆลงไปมันเลยแบบมีแบบเป็น patina แปลกๆอ่ะแล้วก็ เขาก็แบบเหมือนลงจนมันเหมือนแบบหนังของเขาเนี่ยมีสีเหมือนกับเคลือบแลกเกอร์มันเป็นลักษณะของ type หนังของการลงของ Berluti เลยนะคือหนังมันจะสีแบบเงาแบบเหมือนเคลือบแลกเกอร์ แล้วเวลาใส่เนี่ยมันก็จะเป็นกลายเป็นแบบเห็นเป็นริ้วๆแบบนี้คือส่วนตัวแอบรู้สึกไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เพราะว่ารอยยับของเขามันเป็นรอยยับที่หนาแล้วก็หนักแล้วก็ใหญ่ประมาณหนึ่งแต่ว่าพอไปดูมันก็ไม่ได้แย่นะถ้าเราวางมันเอาไว้อย่างเดียวมันก็สวยอ่ะ นะดังนั้นเนี่ย ภายนอกของเขาเนี่ยทำออกมาเนี่ย last สวยหนัง upper สวยนะครับ ต่อไปเราไปดูที่ส่วนด้านในซึ่งเป็น lining เราจะเห็นว่าก็ใช้ lining ที่มันเป็นแบบหนังกลับตรงเนี้ยสีน้ำตาลเป็นน้ำตาลเข้ม dark brown แล้วก็ด้านในตรงเนี้ยมันจะเป็นลักษณะสีแบบน้ำตาลเข้ม dark brown แต่ทีเนี้ยคือ lining ของเขาเนี่ยเป็น lining บางๆเป็นหนังบางๆนะแล้วก็มันจะเป็นสีแบบน้ำตาลเข้มแล้วก็ตัดกับด้านนอกที่เป็นสีน้ำตาลอ่อนมันจะรู้สึกแปลกๆที่อยู่ๆด้านใน lining สีมันดันเข้มกว่าด้านนอกอ่ะผมมารู้สึกแปลกๆครับ ด้านในตรงเนี้ย lining ก็จะมีอย่างนี้แต่ว่าเขาดูแบบเขาเย็บด้านในลึกมันเลยมีการพับตรงนี้ออกมานิดนึงนะครับ ส่วนด้านในลึกๆเลยเนี่ยเห็นไหมมีรอยแผลด้วยคือมันเป็นหนังสีน้ำตาล1ชิ้นแล้วมี Memory Foam ด้านใน1ชั้น ผมแอบแหวะให้ดูถึงความลับของ Berluti เนี่ย Memory Foam ที่หมดอายุนะครับผมคิดว่ามันต้องเปลี่ยนแหละแต่ว่ายังไม่ได้มีเวลามีโอกาสส่งไปเปลี่ยนนะแต่กลัวว่าถ้าเปลี่ยนไปแล้ว Berluti โลโก้จะหาย <laughs> ก็เลยแบบยังไม่กล้าส่งไปเปลี่ยนนะฮะแล้วก็ความโหดอีกอันนึงนะฮะเดี๋ยวผมเปิดอีกอันนึงให้ดู คือโลโก้ Berluti ข้างในมันก็ชัดดีนะมันดูแบบดูรวยๆดีอะแต่ว่าคือพอแหวะขึ้นมาอย่างเงี้ย เนี่ยเห็นไหม มันก็เป็น Memory Foam อย่างเงี้ยแล้วก็ ผมอยากจะแหวะให้ดูถึงชั้นใน อันนี้ด้านไหนโอเค อันนี้ด้านในนะฮะ นี่ ด้านในของอันเนี้ยคือจะเห็นได้เลยว่า เขาเนี่ยมีแผ่นหนังอยู่แค่ตรงส่วนนี้นะครับ แล้วก็มี shank เหล็กตรงนี้ ไง อันนี้เป็น shank เหล็กนะครับ ซึ่งเขาเนี่ยก็จะใส่ shank เหล็กเข้าไปให้มันประกบอยู่กับหนังตรงนี้ แต่คือดูแล้วแบบมันก็ดูเหมือนมันเป็น Blake ชั้นหนึ่งเพราะว่าเห็นรอยเย็บอยู่ข้างในนั้นนะจะมีรอยเย็บอยู่ข้างใน แล้วก็มี memory foam แล้วก็มีแผ่นหนัง แล้วก็มีเหล็กนะฮะแล้วก็ทั้งหมดเนี่ยถูกปิดเอาไว้ด้วย memory foam อีกทีหนึ่งนะครับ ก็เลยทำให้ลักษณะการตัดเย็บจริงๆเนี่ยคือเป็น Blake construction ที่มี shank เหล็กด้านใน เพราะว่าแอบใส่อีกชั้นหนึ่งของหนังเอาไว้นะ ดังนั้นด้านนี้เนี่ยในมุมของผมผมรู้สึกว่าโห รองเท้ามูลค่าเกือบแสน แต่ว่าใช้วิธีการแบบนี้ในการตัดเย็บหรอ ก็ไม่ค่อยรู้สึกจะคุ้มค่าเท่าไหร่ แต่ว่าในแง่ของ Berluti เนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ represent เราในฐานะที่เป็น shoemaker ที่แบบว่าทำรองเท้าได้แข็งแรงที่สุด หรือว่าใช้งานได้คุ้มค่าที่สุด แต่ว่าเขาทำ branding เขาทำรองเท้าราคาแพง ซึ่ง รวย ถ้าเกิดว่าเป็นคนรวย ไม่ต้องคิดอะไรมากก็ซื้อเลย แต่ผมบอกไว้ก่อนว่าคู่นี้ผมซื้อมือสองนะ ผมไม่ได้ซื้อมือหนึ่งถ้าซื้อมือหนึ่งเนี่ยต้องเกือบแสนน่ะ แล้วก็ถ้าซื้อมือหนึ่งเดี๋ยวนี้มันจะมีแบบพวก ที่เป็นคอลเลกชัน Goodyear Welt ด้วย แล้วก็คอลเลกชันที่เป็น Norwegian Welt อันนี้ก็เจ๋งนะ คือเย็บเป็น chain stitch แบบรอบเลย แล้วก็ มี Blake Construction ที่แบบด้านในเป็นหนังด้วย อันนี้ไม่รู้ว่าเขาตัดสินใจทำยังไงมันเลยกลายออกมาเป็นแบบนี้ แต่ว่าก็รู้สึกว่ามันไม่ค่อย work เท่าไหร่ แล้วก็ sizing ของเขาเนี่ยค่อนข้างแปลกนะครับ คือเป็นไซส์10 แต่ว่าผมมาใส่ปกติเบอร์ 41 41 ใส่ไซส์10 Berluti แล้วพอดีเป๊ะใส่เดินได้ไม่มีปัญหาเลยนะครับ ก็เป็น sizing ที่แปลกค่อนข้างมากนะครับ ดังนั้นเนี่ยคือถ้าในมุมมองความคุ้มค่าราคาเกือบแสนนะฮะ ก็อาจจะคิดหนักนิดนึง ถ้าเกิดว่าเราจ่ายแล้วเราได้ construction แบบนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนรวยๆนะฮะ แล้วก็เราไม่ได้คิดมากเรื่องเงินนะฮะ เราจ่ายไปเพื่อซื้องาน patina ของเขา คือเป็นงานซื้องานศิลปะเนี่ย ผมว่ามันจะได้งานศิลปะที่ต้อง Berluti ต้อง Berluti เท่านั้นที่จะทำ patina ออกมาแล้วเป็นแบบนี้นะ ก็คิดว่าน่าจะต้องไปลงทุนในนั้นนะครับ ทีนี้ อันนี้เป็นงานพื้นนะครับของเขาเนี่ย คือถ้าดูภายนอกจะเห็นตรงนี้เป็น welt นะ แต่จริงๆมันคือเป็น artificial welt หรือว่าเป็น welt สำเร็จรูปเส้นหนึ่งสีน้ำตาล ตรงนี้เป็นหนัง เอ้ยเป็นยางนะครับ เป็นยาง synthetic ที่มีความนุ่มฟู ซึ่งจะเป็นลักษณะที่เป็น midsole หรือว่าเป็นชั้นที่อยู่ระหว่างด้านใน insole กับด้านนอก outsole คือเป็น midsole ความสามารถของหนังเขาคือการรับน้ำหนักที่ดี แต่ว่าข้อเสียก็คือว่า midsole ของเขาเนี่ยมันหนามากเลย พอใส่ป๊อปเท้าก็ดูแบบดูเตอะดูบึกบึนขึ้นมานะครับ ทีนี้พื้นยางด้านนอกเขาใช้เป็น synthetic หนังเป็นลักษณะแบบนี้ที่เป็นความเหมือนยางรถอะคือมันเป็นหนังที่แบบมียางรถแบบเป็นเรียบๆแล้วก็มี detail แบบเป็นเรียบๆนะฮะแล้วก็ตา Berluti ก็คือปั๊มตุ้มแล้วก็มีรอยเย็บตรงนี้ แต่ผมมั่นใจว่ารอยเย็บตรงนี้แค่เป็น decorate คือไม่ได้เป็นรอยเย็บที่เย็บทะลุเข้าไปในจริงๆ ตรงนี้ก็เช่นกันนะครับ ดอกยางเนี่ยมีความคล้ายๆกับดอกยาง Vibram นะครับ คล้ายๆ Vibram Luxo เลย คือคู่นี้เดินลุยฝนไม่เป็นไรแน่ๆนะครับ แต่ก็คงไม่มีใครอยากเอารองเท้า Berluti ไปเดินลุยฝนหรอกเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นโลหะนะฮะ เนี่ย อันนี้ไม่ใช่โลหะเป็นยางเหมือนกัน คือไอ้ตรงนี้มันจะเป็นยางนะครับ แล้วก็เป็นแบบเป็นคล้ายๆ Vibram Luxo เหมือนกัน แล้วก็เขาก็มาเย็บเหมือนติดกาว ดูน่าจะเป็นติดกาวมากกว่า แต่ว่าก็เป็นกาวที่แข็งแรงพอสมควรนะครับ ซึ่งการตัดเย็บ Blake Construction ที่มี midsole แล้วก็มีพื้นยางแบบนี้ทำให้เดินแล้วสบายมากขึ้น เดินแล้วกระฉับกระเฉงมากขึ้นนะครับ แล้วก็มีความแบบว่าลุยน้ำลุยฝน ทนไม้ทนมือประมาณหนึ่ง พื้นทนมือสิ่งที่ไม่ทนมือคือ construction นะฮะ เพราะว่า memory foam ด้านในเนี่ยตอนนี้เริ่มเสื่อมแล้ว เริ่มค่อยๆไปแล้ว แล้วก็สามารถหลุดแบะออกมาให้ทุกคนเห็น แล้วก็เป็นแบบนั้นได้เนี่ยแสดงว่ามันก็มีความเสื่อมของมันพอสมควรนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราลองพิจารณาดูนะ เวลาเราซื้อ Berluti เนี่ยผมอยากให้ทุกคนซื้อเพราะเขาเป็น Berluti มันเหมือนกับเป็นรองเท้าที่เขาขายแบรนด์ คือถ้าเกิดว่าเราเป็นนักเล่นรองเท้าที่แบบ เป็นสายเน้นความคุ้มค่านะ เราจะไปหารองเท้าที่ราคากับสิ่งที่คุณได้นะ จะมีความแบบว่าสัมพันธ์กันนะ มันจะได้ในเรื่องของความคุ้มค่า ความคุ้มค่าที่ว่าก็คือว่าคุณจ่ายเงินอย่างเช่นคุณซื้อ Crockett and Jones ในราคาหมื่นกลางๆ แล้วคุณได้หนังคุณภาพนั้น การตัดเย็บแบบนั้น รายละเอียด detail ทุกอย่างในแบบนั้น เขาขาย Quality แต่ว่าเขาไม่ได้ขายแบรนด์มากเกิน Quality แต่ในฐานะที่ผมเนี่ยเล่นรองเท้ามาหลายคู่นะ ผมมารู้สึกนะว่า Berluti ขายแบรนด์มากกว่าขาย Quality ซึ่งจริง Quality ของเขาไม่ได้แย่นะ คือเราจะไปใช้ไม้บรรทัดในการวัดว่า Blake ไม่ดี Goodyear Welt ดี แต่ผมมองว่าเขาสามารถทำ Blake ออกมาได้ดีกว่านี้ได้นะ เขาอาจจะทำเป็น Mac K ที่เป็น closed channel Mac K แล้วเติม midsole ที่มีลักษณะแบบดีๆกว่านี้ก็ได้อะไรเงี้ย แต่ผมว่าเขาใช้เลือกแบบนี้ แล้วก็พื้นเขาก็เอากาวแปะปึ๊บไปเลยอะไรเงี้ย ซึ่งผมรู้สึกว่ามันสามารถทำให้มันแข็งแรงกว่านี้ได้ ทำให้มันดีกว่านี้ได้ ในงบประมาณ 100,000 ที่เราจ่ายไปให้กับ Berluti แต่ว่าเขาน่าจะเอางบประมาณทั้งหมดมาทุ่มเทให้กับการใช้พลังงานในการสรรสร้าง last รองเท้ากับ upper นั่นเอง ทีเนี้ยผมอ่ะก็มาคิดดูมันคือมันเป็นแนวคิดของอิตาเลียนนะที่เขาอยากจะใส่รองเท้าที่สวย แล้วก็พื้นไม่ได้จำเป็นต้องแข็งแรงขนาดนั้น น่าจะเป็นอะไรที่เราตกตะกอนได้จากการใช้ Berluti ทีนี้ในมุมของผมเนี่ยผมวิเคราะห์แล้วผมรู้สึกว่าส่วนตัวนั้นผมก็ยังชอบ Berluti เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่า ถ้าคุณเห็นสีแบบนี้ คุณเห็นลักษณะ last detail แบบนี้ ต้องเป็น Berluti เท่านั้นถึงจะทำได้ เราไม่ได้แบบไปหางานอะไรแบบนี้จากคนอื่นได้อะครับ คือ Berluti มันคือที่สุดแล้ว แล้วก็ยิ่งถ้าคุณไปซื้อรุ่นที่มันเป็นแบบ Berluti Alejandro ที่เป็น whole cut Oxford มี eyelet อยู่ 3 ตาไก่อย่างเงี้ยแล้วก็ใส่ คือคุณคือเหมือนแบบคุณไปสุดแล้ว <laughs> สุดทาง whole cut แล้วก็คุณจะยิ่งใหญ่กว่านั้นอีกไม่ได้แล้วอะไรเงี้ย ดังนั้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เหมือนกับเวลาเราซื้อกุชชี่นั่นเอง เราซื้อกุชชี่เพราะ Horsebit Loafer ของเขาเนี่ย คนดูแล้วรู้ว่าคุณใส่กุชชี่ คุณซื้อรองเท้าเพื่อให้คนดูแล้วรู้ว่าคุณใส่ Berluti คุณสามารถที่จะลงทุนกับเขาได้นะครับ ซึ่งมันแสดงอะไร มันแสดงว่า ถ้าคุณซื้อ Berluti มือหนึ่งมา คุณใส่พร้อมกับสูทไปเดิน ลูกค้าคุณหรือว่าซัพพลายเออร์คุณจะรู้สึกว่าคุณเป็นคนรวยว่ะ คุณเป็นคนมีเงินนะ คุณเครดิตคุณดีนะ มันจะเป็นลักษณะแบบนั้นเหมือนเวลาคุณใส่ Rolex อะแต่เพียงแต่ว่า Berluti เนี่ยมันมีความเป็น classic menswear ฮะ คือพอมันเป็นมีความเป็น classic menswear แล้วมันไปทำแบบนั้นน่ะ มันหมายความว่า มันก็ไม่สุด เพราะว่าสมมติว่าถ้าผมเองนะ ผมไม่ได้เป็นคนที่ชื่นชอบรองเท้าหรือว่าสะสมรองเท้าเนี่ย ผมไม่รู้เลยนะว่าแบรนด์นี้คือ Berluti ผมก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเป็นรองเท้าที่สวยแล้วก็มี patina ดังนั้นเนี่ยคือมันอาจจะไม่ได้ทำเอฟเฟกต์ ทำให้คนทั่วไปในท้องถนนน่ะรู้ว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่มีฐานะ แต่ว่ามันจะไปสร้างเอฟเฟกต์กับคนที่แบบมีความรู้นิดๆว่าแบบเฮ้ย คุณใส่ Berluti นี่ แล้วคุณก็ทำ patina โอ้โหรองเท้าคุณมันยอดเยี่ยม มันเป็น feel แบบนั้นแทน คือดังนั้นเนี่ยถ้าในมุมผมนะผมมองว่าถ้าคุณอยากประกาศศักดาว่าคุณเป็นคนรวยใช้แบรนด์เนม คุณไปเลือกรองเท้าที่มันมีโลโก้ใหญ่ๆ เป็น Hermes เป็น Gucci เป็นอะไรอย่างเงี้ยใส่แล้วแบบเป็น buckle loafer มีโลโก้ตัวเบลเริ่มตัว H อย่างเงี้ย คนก็จะรู้เลยว่า เอ้ย คุณเป็นคนมีเงินนะใช้ของแบรนด์เนม หรือว่า Berluti เนี่ยก็คือเผลอๆแพงกว่าสินค้าแบรนด์เนมเหล่านั้นด้วยนะ แต่ว่ามันก็อาจจะไม่ได้แบบทุกคนดูแล้วรู้ว่าเป็น Berluti แต่ถ้าตัวคุณ ชอบเหมือนคุณซื้อศิลปะมาวางไว้ดูเองที่บ้าน แล้วคุณพอใจ นั่นแหละคือคุณเหมาะกับ Berluti คุณเป็นคนมีคลาส คุณเป็นคน มีการเรียนรู้แบบรู้จัก heritage ของแบรนด์ คุณ appreciate งานอาร์ต คุณเป็นคนมีรสนิยม อันนั้นเลย คุณจะซื้อ Berluti แล้วคุณจะพอใจมากๆ ซึ่งผมเองก็ อาจจะไม่ได้ตัดสินอะไรเลยนะว่า Berluti มันดีหรือไม่ดี แต่ผมบอกได้อย่างหนึ่งว่าถ้าคุณใส่ Berluti Wholecut Oxford ผมจะกรี๊ดเลย คุณโหคุณมันเท่ คุณทำไมคุณเท่ขนาดนี้ ใส่มาอวดผมเนี่ยผมจะแบบโหเท่อะสุดยอดงานสุดเท่อะไรอย่างนี้ ก็คือนั่นแหละ Berluti มันทำหน้าที่แบบนั้น แล้วมันเอฟเฟกกับผมอะไรเงี้ยเนาะดังนั้นนะครับ ข้อสรุปนะ ซื้อเพราะคุณชอบมันคือจบ และสิ่งที่ทำให้คนรู้ว่าเป็น Berluti คืองาน patina กับ last แล้วก็ pattern ของ upper ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ ถ้าคุณมีเงินเหลือนะคุณซื้อไปได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าคุณแบบเป็นชนชั้นกลางแบบผมนะฮะที่ใช้รองเท้าไปทำงาน แล้วก็สร้างความคุ้มค่าอะไรอย่างเงี้ยตัวนี้อาจจะไม่ขนาดนั้นนั่นเอง ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับ Berluti ก็ไปเดินดูที่ Central Embassy ก็ได้นะครับ ตอนนี้เขามีหลาย item เลย แล้วก็มี Permanent Collection ด้วยนะครับ ก็วันนี้มีใครมีคำถามอะไรสงสัยนะครับ พิมพ์มาไว้ที่คลิป แล้วก็หรือไปคอมเมนต์หรือว่าส่ง message มาที่ Facebook IG อะไรก็ได้นะครับ แล้วก็หวังว่าเราจะได้คุยกันในคลิปถัดไปนะครับสำหรับวันนี้ผมขอบคุณมากเลย เจอกันใหม่คลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ